สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวในวงการฟุตบอลนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนักเตะคนหนึ่งที่เอ่อกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก จากเด็กชายในเมืองเล็กๆ สู่ดาวเด่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงไบรอัน เอ็มเบอโมเราจะมาดูกันว่าเส้นทางของเขาเป็นยังไงทำไมถึงปรับตัวได้เร็ว แล้วก็สร้าง Impact ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ขนาดนี้ โดยอ้างอิงข้อมูลวิเคราะห์จากโก เก้าสิบ ค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียว แต่คือความมุ่งมั่น การปรับตัวเอ่อแล้วก็การก้าวข้ามการถูกมองข้ามมาตลอดด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเขาเลย เมืองอาวาลงที่ฝรั่งเศส เป็นเมืองเล็กๆ เงียบๆ นะคะ
ครับ ประชากรไม่เยอะ แต่ความฝันเขาใหญ่มาก เล่นบอลตามพื้นปูนตั้งแต่เด็กเลย
โค้ชเก่าเขาเคยบอกว่าเห็นความพิเศษในตัวเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ บอกว่าขยันมาก มีใจรักฟุตบอลจริงๆ เอ่อ ไม่เคยห่างจากลูกบอลเลย บุคลิกภาพภายนอกอาจจะดูร่าเริงนะครับ แต่ในสนามนี่คือแพ้ไม่เป็น
อ๋อ ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนย้ายไปทรัว
ครับ ตอนนั้นอายุ สิบสาม ก็ถือว่าไม่ง่ายนะ ต้องปรับตัวเยอะ แต่โชคดีที่ครอบครัวสนับสนุนเต็มที่เลย
แล้วก็มาแจ้งเกิดจริง ๆ ตอนนัดชิงกัมบาดาล่าคัพปี สองพันสิบแปด
ใช่ครับ ยิงไป สอง ประตูในนัดนั้นเลย เป็นเหมือนประตูเบิกทางสำคัญเลยครับ
แล้วเบรนท์ฟอร์ดไปเจอเพชรเม็ดนี้ได้ยังไงคะ ตอนนั้นสโมสรก็ยังไม่ได้ดังเท่าตอนนี้
นี่แหละครับคือความสุดยอดของทีมแมวมองเบรนท์ฟอร์ดเลย คือโทมัสแฟรงก์กับทีมงานเนี่ย ไปตามดูฟอร์มเอ็มเวโมติดขอบสนามแทบทุกนัดเลยนะ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ทั้งๆที่ตอนนั้นเอ็มเวโมเองยังแทบไม่รู้จักชื่อสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเลยด้วยซ้ำ
มีเบื้องหลังการเซ็นสัญญาด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ผู้บริหารถึงกับบินเจ็ตส่วนตัวไปฝรั่งเศสเพื่อปิดดีลนี้โดยเฉพาะเลยนะ เกือบจะล่มเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ได้ตัวมาด้วยค่าตัวสถิติสโมสรตอนนั้น ห้าจุดสี่ ล้านปอนด์ครับ
แสดงว่าเขาเห็นศักยภาพจริง
ชัดเจนเลยครับ ผู้อำนวยการร่วมรัสมุส อังเคเซนถึงกับบอกพอนตุส ยานสันเลยว่า อีก สองถึงสาม ปีถ้าหมอนี่ไม่ไประดับโลกนะ เขาจะผิดหวังมาก
ๆ แล้วผลงานที่เบรนท์ฟอร์ดเป็นไงบ้างคะ
ก็ยิงได้ สิบหก ประตูในแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่ปีแรกเลยนะครับ แต่ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะยังอยู่ในเงาของเพื่อนร่วมทีมเก่ง ๆ อย่างวัตคินส์หรือโทนี่อยู่บ้าง
เหมือนเป็นนักฆ่าเงียบ
ประมาณนั้นครับ แต่ฤดูกาลสุดท้ายก่อนย้ายนี่คือระเบิดฟอร์มของจริงเลย
ยี่สิบ ประตู เจ็ด แอสซิสต์
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือค่า expected goals หรือ เอ็กซ์ จี เนี่ย เขาทำได้เกินค่าเฉลี่ยไปเยอะมาก plus เจ็ดจุดเจ็ด เอ็กซ์ จี สูงสุดในลีกเลย
มันบอกอะไรเราได้บ้างคะค่านี้
มันบอกว่าเขาจบสกอร์ได้เฉียบคมมาก ๆ ครับ คือมีโอกาสยิงไม่เยอะเท่าคนอื่น แต่เปลี่ยนเป็นประตูได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยเยอะ โทมัสแฟรงค์ถึงบอกว่าเอ็มเวโมนี่แหละ คือคนที่ทีมขาดไม่ได้มากที่สุด
เป็นสัญญาณว่าพร้อมสำหรับก้าวต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะคะ ตอนนั้นสถานการณ์ทีมก็เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การตัดสินใจนี้ถือว่าน่าสนใจนะคะ
ครับ มีเรื่องตลกตลกๆตอนพี่สาวเขาส่งข่าวลือให้ดู เอ็มเบโมก็ตอบกลับไปประมาณว่าคำกลิ้งอะไรทำนองนั้น
<laughs> แต่จริง ๆ แล้วคือยูไนเต็ดสนใจจริงจัง แล้วตัวเขาเองก็สนใจด้วยครับ แม้ทีมจะฟอร์มไม่ดี แต่เขาก็ศึกษาประวัติศาสตร์สโมสร มองเห็นศักยภาพ แล้วก็บอกพี่สาวว่า ผมเป็นคนรักษาคำพูด ผมจะไปที่นั่น
แสดงว่าเชื่อมั่นในโปรเจกต์ของยูไนเต็ด
ใช่ครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วย สุดท้ายเบรนท์ฟอร์ดก็ยอมขายที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์หลังจากปฏิเสธไป สอง รอบ
เป็นค่าตัวที่สูงแต่ดูเหมือนจะคุ้มค่าตั้งแต่แรกเลยนะครับ
คุ้มมากครับ เข้ามาแล้วปรับตัวเข้ากับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบน อโมริม ได้ทันทีเลย เล่นเป็นหนึ่งใน สอง ตัวรุกด้านขวา
แล้วการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมล่ะครับ
เข้าขากับอามัดดิอาโลได้ดีเลยครับ เพราะเร็วเทคนิคดีทั้งคู่ แล้วก็มีเบนจามินเชชโกที่เป็นกองหน้าตัวใหญ่คอยพักบอล ดึงตัวประกบ เปิดพื้นที่ให้เอมเบโมสอดขึ้นมายิง หรือตัดเข้าในอาโมเดียมถึงกับเรียกว่าเครื่องจักรทำงานเลย
ใช่ครับ เพราะเขาขยันมากจริง ๆ เกมกับไบรตันนี่ชัดเลย ทั้งวิ่งไล่ pressing แดนบน ลงมาช่วยเกมรับ แถมยิงได้อีก สอง ประตูด้วย
ฟอร์มเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นี่สุดยอดจริง ๆ นะคะ สาม นัดชนะรวดหมดเลย
ครับแอสซิสต์เกมเจอซันเดอร์แลนด์ ยิงลิเวอร์พูลตั้งแต่นาทีแรกที่แอนฟิลด์พาทีมชนะที่นั่นในรอบหลายปี แล้วก็มายิงเบิ้ลใส่ไบรตันอีก
จนได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคมไปเลย
ครับ เป็นรางวัลส่วนตัวครั้งแรกในอังกฤษของเขา แล้วก็เป็นนักเตะแคเมรูนคนที่ สอง ต่อจากโจเอลมาติปด้วย
ถ้าดูตัวเลข สิบเอ็ด นัดแรก ห้า ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สถิติอื่นๆ ก็ดีมาก ยิงเฉลี่ยเกือบ สาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ค่า non penalty เอ็กซ์ จี ต่อ เก้าสิบ นาทีก็อยู่ท็อป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของลีกเลย ศูนย์จุดสี่ศูนย์
ตัวเลขพวกนี้มันยืนยันสิ่งที่เราเห็นในสนามครับ คือความอันตรายในการเจาะจากริมเส้น บวกกับความขยันตอนไม่มีบอลซึ่งสำคัญมาก
ถ้าเทียบกับดีลอื่น ๆ ในช่วงซัมเมอร์เดียวกัน เอมเบโมถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ เทียบกับฟลอเรียน เวิร์ตส์ที่ลิเวอร์พูลหรืออเล็กซานเดอร์ อีซักที่อาร์เซนอลซึ่งค่าตัวแพงกว่าเยอะ เอ็มเบอโมเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์สร้าง Impact ได้ทันที แล้วก็ดูเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่านะตอนนี้นะครับ
ยิ่งคิดว่าฤดูกาลก่อนยูไนเต็ดจบอันดับ สิบห้า การที่เขาเข้ามาแล้วช่วยยกระดับทีมได้ขนาดนี้ยิ่งน่าทึ่ง
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือเขาไม่ได้มาแค่เติมสกอร์ แต่เหมือนมาเปลี่ยนทัศนคติทีมด้วย
หมายความว่ายังไงคะ
คือเขาเป็นคนที่ไม่กลัวเกมใหญ่ ไม่หลบซ่อน เวลาทีมเจอความกดดัน อย่างตอนยิงสเปอร์ส หรือตอนที่เชชโกเจ็บ เขาก็ก้าวขึ้นมาแบกทีมได้ นี่คือคาแรคเตอร์ที่ทีมต้องการในช่วงสร้างทีมใหม่แบบนี้ครับ
แต่นอกสนามก็ยังเป็นคนเดิมๆ ติดดิน
ครับ พี่สาวเขายืนยันว่าชื่อเสียงเงินทองไม่ได้เปลี่ยนเขาเลย ยังกลับบ้านเกิดไปเจอเด็กๆ ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ซึ่งผมว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขารับมือกับความกดดันมหาศาลที่ยูไนเต็ดได้ดี
เดี๋ยวบรรยากาศที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็ดูคึกคักขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ความเชื่อมั่นมันกลับมาแล้ว แล้วเอมเบอโมก็เป็นเหมือนศูนย์กลางของความหวังนั้นจริง ๆ เคมีกับเพื่อนร่วมทีมอย่างอามัด คุนย่า เชชโคก็น่าจะดีขึ้นเรื่อย
สรุปได้ว่าจากนักเตะที่อาจจะเคยถูกมองข้าม ตอนนี้เขากลายเป็นคนสำคัญของทีมใหญ่ที่กำลังกลับมาแล้วจริง ๆ
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ
ค่ะ เป็นการเดินทางที่สร้างแรงบันดาลใจมาก
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกจากเรื่องฝีเท้าสถิติหรือแท็กติกแล้วเนี่ย คุณสมบัติอะไรที่มันจับต้องไม่ได้ ที่ผู้เล่นอย่างเอมเบโมมอบให้กับทีมที่กำลังสร้างใหม่ ภายใต้ความกดดันมหาศาลแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ หรือหัวจิตหัวใจที่สู้ไม่ถอยเนี่ยแหละครับ ที่มันส่งผลกระทบมากกว่าแค่จำนวนประตูที่ยิงได้